น้องชายพี่ถามนิดนึงพี่อัดวิดีโอคมเพชรนะ
ครับครับ
โอ้โหพอชนะพระจันทร์ฉายมานี่ เรานี่ฮอตมากเลยในโซเชียล
ครับ
มีโปรแกรมยัง
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มี
ครับ
แล้วมีใครทับทามมายังว่าจะเจอกับใคร
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ยังไม่รู้เลย
ครับ
มีกระแสในโลกโซเชียลบอกว่าโอ้โหอยากให้เราเนี่ยได้ไปเจอกับพวกบุญหลงเราคิดยังไงได้ดูไหม
ครับ ก็ได้ดูครับ
เออเป็นไงพูดถึงบุญหลงนิดนึง
ก็เตะหนักครับ
เตะแขนน็อกมาสองไฟต์แล้ว
ใช่ครับ
น่ากลัวไหมสไตล์การชกของบุญหลง
ก็ น่ากลัวอยู่ครับแต่ว่าก็น่าจะสูสีอยู่
อืม อ๋อ
ครับ
ถ้าอนาคตมีโอกาสเจอกันก็ถือว่า
น่าจะเจอกันได้ครับ
เจอกันได้ไหม
ครับ
น้ำหนักตอนนี้เนี่ยคมเพชรอยู่เวทเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
120 ถึง 123
อ๋อสามน้ำหนักเลย
ครับ
20ก็ได้21 22 23ก็ได้
ครับแต่อย่าเกิน123
อ๋อไม่เกิน123
ครับ
เออเพราะว่าเราก็ยังไม่ใหญ่ขนาดนั้นเนาะ รอดูว่าไฟต์ต่อไปจะเจอใคร
ครับ
อาจจะเจอพระจันทร์ฉายอีกรอบถ้าเจอได้ไหมพระจันทร์ฉายอีกรอบ
ครับ ถ้าเจอก็ได้ครับถ้าโปรโมเตอร์คิดว่าเหมาะสมก็ได้ครับ
อืมอืมอืม ได้หมดเลยอาจจะเหลือน้ำหนักเขาต่อแค่สัก2 ปอนด์
ครับ
เพื่อความเหมาะสมเนาะ
ครับ
หรือน้ำหนักเท่ากันถ้าน้ำหนักเท่ากันได้ไหมไหวไหม
ถ้าลูกพี่บอกว่าไหวเราก็ไหวครับ
อ๋ออยู่ที่หัวหน้าคณะอยู่ที่พี่ไพโรจน์เลยถ้าเขาโอเคก็พร้อม
ครับ ใช่ครับ ครับ
โอเคนี่ดูเนื้อตัวโอ้โหกล้ามเป็นมัดๆเลยขอบคุณครับ